โอ๊ย
ไหวนะ
เฮ้ยทำไมเขาไม่หาที่พักให้รถเข้าถึงได้เลยอ่ะหาเรื่องยุ่งยาก
เอาหน้าแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เราก็ได้มาเดินดูธรรมชาตินี่ไง
ดีนะนลินไม่ได้เอากระเป๋าลากมา
ไปต่อเถอะ
นลินไม่อยากเดินต่อแล้วอ่ะ ไม่อยากแม้แต่ก้าวเดียว ผมเข้าใจใช่ไหม
ขนลุก นึกว่านางเอกซีรีส์เกาหลี
เดือน ก็น่าจะบอกก่อนนะว่ามาเดินป่าเดินเขาพี่เขาจะได้เตรียมตัวถูก
โอ้มันก็แค่เนินเขาเตี้ยๆไหมไหนบอกว่าชอบเข้าฟิตเนสต่อยมวยไงทำไมอ่อนปวกเปียกงี้อ่ะ
ชอบเข้าฟิตเนสไม่ได้ชอบเข้าป่าเดินเขาแบบนี้นี่มันเหมือนกันตรงไหนฮะ
เอางานที่รัก คนเราไม่เหมือนกันหัดเข้าใจคนอื่นบ้างสิ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับนลิน ไอ้ภูมิ มึงค่อยตามมากับนลินก็ได้
เออ มึงไปก่อนเลย
ไปที่รัก เร็วเขาอยากเห็นที่พักแล้ว มาที่รัก
โอ๊ย
คุณนลิน ถ้าเกิดว่าไม่ไหวอ่ะเรียกพายได้เลยนะคะเดี๋ยวพายกับพี่กายเดินรอ ค่อยๆตามมาก็ได้นะคะ
ไป
ค่ะ โทษค่ะ
ตามมาเลย เดินระวังระวังนะ
สบายมาก
ภูมิ ตกลงว่า สองคนเนี้ยเขาเป็นแฟนกันจริงๆหรอ
ก็ใช่มั้ง
ไปชอบกันตอนไหนอ่ะ ก็ผู้หญิงเพิ่งเข้ามาทำงานเองไม่ใช่หรอ โหนี่เร็วแรงยิ่งกว่าเน็ตไฟเบอร์ 5G ซะอีก จับผู้ชายเก่งไม่ใช่เล่น